หวัดแม่ฮ่องสอนค่ะได้มีการมอบเงินช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนเฉพาะหน้ากรณีผู้เสียชีวิตเนื่องจากภัยพิบัติมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ ที่โถงศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอนนางสาวชุติพรเสชังผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนในฐานะประธานคณะกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นประธานพิธีการมอบเงินช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนเฉพาะหน้ากรณีผู้เสียชีวิตเนื่องจากภัยพิบัติต่างๆโดยคณะกรรมการได้อนุมัติเงินช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเฉพาะหน้าให้กับครอบครัวนางหน่อเตโพยานโสภาจำนวน หนึ่งหมื่น บาทและครอบครัวนายวันโนศรีชัยจำนวน หนึ่งหมื่น บาทกรณีที่มีผู้เสียชีวิตเนื่องจากภัยพิบัติ
ทั้งนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาได้เกิดเหตุอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน อิทธิพลจากพายุคาจิกิทำให้มีผู้ได้รับผลกระทบก่อให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตที่อยู่อาศัยพื้นที่ทางการเกษตรและปศุสัตว์ ส่งผลให้นางหน่อแต่โพชานโสภา อายุ แปดสิบสอง ปี บ้านพักอาศัยอยู่ที่หมู่สี่ ตำบลห้วยโป่ง อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน ถูกดินสไลด์ทับบ้านและน้ำพัดพาร่างเสียชีวิต และนายวันโนศรีชัย อายุ ห้าสิบสาม ปี ชาวบ้านหมู่หนึ่ง ตำบลห้วยโป่ง อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน ถูกกระแสน้ำป่าในลำห้วยน้ำโป่ง พัดพาไปถูกดินโคลนทับจนเสียชีวิต